สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องแนนนะคะ วันนี้ก็เป็นเนื่องจากว่าเมื่อคืนเรามาช่วยงานแต่งนะคะ วันนี้ก็เรามางานแต่งแบบช่วงเช้านะคะ แต่ที่จริงแล้วเขามีพระสวดด้วยนะคะ เรามาไม่ทันนะคะ และทีนี้เราก็ตอนนี้เราอยู่หน้างานแต่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแนนพาไปชมข้างในนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน
งานแต่งจัดที่ไหน
งานแต่งนี้นะคะก็จัดที่เป็นห้องเช่านะคะฝั่งนี้เลยนะคะ จะเป็นห้องเช่านะคะ เป็นตึกแต่งานเขาอยู่ชั้นล่างอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน ก็คือเขาบอกนิดนึงนะคะ น้องแนนตัดชุดไม่ทันค่ะ เพราะว่าเขาบอกกระทันหันเกินไปนะคะ แบบ 3-4 วันอะไรเงี้ยน้องแนนหาชุดไม่ทันนะคะ น้องแนนก็เลยแบบได้ใส่ชุดเดรสยาวมานะคะ แต่ก็ ชุดน้องแนนก็ให้เกียรติงานเขามากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ทำไมอ่ะ
เสื้อเหลืองเรามาไม่ทัน
เสื้อเหลืองอะไร
ชุดเหลืองของเจ้าสาวไง
อ๋อ
เตรียมแล้ว นี่แหละ เดี๋ยว
เข้าไป
เดี๋ยวขอถ่ายวีดีโอหน่อยนะ
လာလာလာအဲ့ဒါလေးရေကြီးရဲ့
สวยมาก เขาดีใจมากๆ เพราะว่าพ่อเขามา เดี๋ยวเราจะสาวเช็ดหน้าก่อน
เจ้าสาวร้องไห้
เจ้าสาวร้องไห้เลย พ่อมา โอ้
โทษโทษโทษ
มาแตนมาตามตติตะกาเปียวก็ยิมมาตอกว่าเราแต่เรียกเราเลยตัก
ดาบเกดาบเก
เราเลยตักไป
ปัดตอนเกดาบเก สองนะ แม่กล้วยค่ะ กล้วยค่ะ อาเนี่ยดาบเก ดาบเก ดาบเกใช่ อ๋อปั๊มแล้วมดดาวก็ อ๋อมันก็มดดาวก็ ตานักนอยเรียกอะไรกัน
ตอนนี้กำลังวุ่นพระเจ้าสาวร้องไห้
ฮะ
ตอนนี้กำลังวุ่นพระเจ้าสาวร้องไห้แล้วหน้ามันเลอะ
ครับ
เจ้าบ่าวงงด้วย เจ้าบ่าวงงด้วย เอ๊ะเจอพี่ที่รู้จัก เดี๋ยวถือกล้องก่อน
เอาแล้วเข้าแล้วก็ย้ายแล้ว
อันนี้เขาเป็นสามีภรรยากัน
อ่า
รู้จักกันมาตั้งแต่นู่น ตอนนี้บรรยากาศกำลังวุ่นๆอยู่เนาะ ว่าเจ้าสาวร้องไห้ เดี๋ยวเราค่อยประกอบเสียงไหมหรือว่า
นะ
ว่าเอาเสียงนี้เลย
มันเสียงมันจะไม่ชัดไงเดี๋ยวค่อยไป มาแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นของรางวัลเนาะเป็นของขวัญเป็นที่นอน
ใช่บางคนก็จะเอาเงินมาหยอด แล้วก็บางคนก็เอาของมาให้แบบผ้าห่มอะไรเงี้ย พัดลมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะคะ เวลาที่แบบออกลูกคออะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องซื้อไง คนเริ่มบางลงแล้ว เพราะมันเลยเวลานี่แล้วไง ก็คือเพื่อนที่มาด้วยกันแบบมาวันแรกมาด้วยกันที่จากพม่าเลยนะ ยังไม่เห็นเลย หรือว่ามันจะไม่มาแล้ว เขาก็จะเป็นญาติกันแหละทำไมไม่มา เจ้าสาว เจ้าสาวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันดีกว่าไป
โอเค
ก็นะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังนั่งรอกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะมานั่งกินขนมจีนนะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นอาหารที่เขาเลี้ยงในงานนะคะ เป็น ว่าอาหารเช้าก็ไม่ได้เพราะเขาเลี้ยงทีเดียว แล้วก็เขาจะเลิกประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังนั่งทานกันอยู่ ที่จริงแล้วนะคะ เราไม่ได้อยู่กันแค่2คนนะคะ คนเยอะมากๆนะคะ นี่ เยอะด้วยนะคะ ที่จริงก็เรียกให้เขานั่งกับเราก็ได้นะ
นั่งด้วยกันก็ได้
ใช่
แต่น่ากินมากเลยนะ
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะปรุงกันดีกว่า
อันนี้คือขนมจีนไทยใช่ไหมเหมือนของไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เป็นเส้นไทยเหมือนกันนั่นแหละเขาซื้อเป็นตะกร้ามา ไม่รู้จะได้ยินไหมอะเสียงอะ
ได้ยินอยู่
เขาซื้อเป็นตะกร้ามานะคะเดี๋ยวน้องแนนหั่นให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างในเครื่องปรุงนะคะ มัน อย่างแรกนะคะกระเทียมทอด อันนี้ที่มันเป็นเหลืองๆเพราะเขาใส่อันนี้ด้วยขมิ้นด้วยนิดนึงนะคะมันก็เลยเหลืองนะคะ
แต่จะสวยน่ากินเลยนะ
ใช่ สวยมากแล้วก็อย่างที่สอง นี่เขามีถั่วแบบนี้
ทอด
เพื่อที่จะกินกับขนมจีนนะคะแล้วก็มีพริกมีมะนาวนะคะเครื่องปรุงนะคะมี
อันนี้ของเด็ดอยู่นี่
อันนี้คือของเด็ดนะคะที่เราดูกันเมื่อคืนนี้นะคะเขากำลังหั่นหยวกกล้วยอยู่นะคะนี่เลย น่าทานมาก วันนี้พี่นัทจะลองชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะพี่นัทก็อยากรู้ว่า คือที่จริงอ่ะเราเคยกินที่ย่างกุ้งแล้วรอบนึงเนาะแต่ก็ มันไม่ได้เป็นแบบนี้รสชาติมันคนละแบบกัน
วุ้นด้วย
ฮะ อ๋อ ได้มันก็เชี่ยย่อยได้มันก็เชี่ยทำไมเนี่ย กินกระจอมเอาไปเตอร์กับมอกเซ่อ๋อนี่นั่นก็เชื่อว่าน้อมไหมกัน
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกว่ามีขนมจีนพม่าด้วยไปกินได้
นี่ไง
เอามีขนมจีนไทยด้วยไปกินได้อะไรเงี้ยหนูบอกว่าพี่อยากกินขนมจีนนี้ ที่จริงก็คือ งานก็มาเรื่อยๆนะคะเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ยก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะ เขาน่าจะมีงานที่แบบมันเขาน่าจะมีคนที่ไปแล้วก็กลับหลายคนแล้วเพราะว่าบางคนก็ยังต้องทำงานอยู่
ป่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า
เพื่อนซีที่น้องแนนเคยเจอเคยมาทำงานด้วยกันตั้งแต่ที่แบบเดินทางมาจากบ้านนะยังไม่มาอยู่รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมา เขาก็มีลูกเหมือนกันไปเดี๋ยวเราจะปรุงกันดีกว่านะคะอย่างแรกเลยน้องแนนจะสอนพี่นัทปรุงนะคะ ใส่ น้ำแกงก่อนเลยค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว ค่ะ โอ้
มา
ใส่เลยจ้ะ
จริงเหรอ
มันต้องเป็นน้ำอ่ะ ใส่อีกนิดนึง โอเค เสร็จปุ๊บ ปรุงได้เลย ใส่หอมเจียว แล้วก็ มะนาวพริก น้ำปลา แล้ว <laughs> มะนาวอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยวกันไปโอเคได้แล้ว
ถ่ายรูปยัง
ยังเลยเดี๋ยว
ยังไม่ถ่ายกับเจ้าสาวเลยยังไม่ถ่ายเลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเออ ดีก่อน
เมื่อกี้เจ้าสาวไปเปลี่ยนชุดมาก็เลยมานั่งกินก่อนใช่
เราเป็นในชุดใหม่ เอาชุดตีลาง
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายกินข้าวก่อนนะกินข้าวยัง
กินเลย
กินแล้ว
แล้วก็ใส่อะไรบ้าง
แล้วก็ใส่พริกใส่น้ำปลา
น้ำปลา
จะใส่ถั่วด้วยก็ได้นะคะ อย่าใส่เยอะนะจ๊ะ
พริกน่ากลัว
<laughs> เอาช้อนเราแต่เอา พอแล้วเผ็ดนะ
กินเป็นไหม
ไม่เอาไม่เคยกิน
กินเป็นนะ
จะลองกินครั้งแรก
เอา น้ำยาทางไทยก็มีเอาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินนี่ครับอยากกินนั้น
<laughs> ก็เชียร์จำลอง ยามยำแก่แต่นะปลาเราในตาปลาเราแก นะมานั่งดูเลยนะคะ <laughs> ว่ากินเป็นหรือเปล่า
เจ้าภาพเจ้าภาพ
แต่ยังว่าพี่นัทก็กินง่ายอยู่นะคะ
โอเคได้แล้วแหละ
เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยอร่อย
ย่อยเป็นไง
อ่ะกินกันเลย
ใส่ผักได้นะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว เหมือนกัน
อันนี้กินกับอะไร
บีบเข้าไปได้เลย
ใส่เข้าไปนี้เหรอ
ใช่ <laughs>
<laughs>
ต้องฝึกไว้เยอะๆ
เอาละ
ใส่ผักใส่อะไรได้เลยจ้า
มากินด้วยกัน
เดี๋ยวน้องแนนจะลองชิมแล้วนะคะน้องแนนคิดไว้ว่ากินสัก2ถ้วยนะคะ รอดูว่าจะไหวหรือเปล่า
เอาแล้วนี่เหรอ
หัวพี่ขาด ไม่ฝั่งนี้ก็มี
วางไว้ตรงนี้
มันบางหรือเปล่า
ไม่บัง
มันไม่ทันอ่ะ ถ้าตัดชุดก็คือต้องมาที่นี่ เพราะช่างคนไทยเขาทำไม่เป็นไง
อืม
ทุกคนเขาตัดชุดเอากันทั้งนั้นเห็นไหมเนี่ย ที่จริงนะคะในงานนี้น้องแนนรู้จักหลายคนนะคะแต่สำหรับบางคนเขาก็จำน้องแนนไม่ได้ประเด็นนะ บางคนจำเนี่ย ขนาดคนที่รู้จักมานานมากเลยนะหนูสะกิดเขายังทำหน้างงเลย ที่จริงไม่ใช่ว่าน้องแนนจะหายไปจากเขาแบบนานขนาดนั้นนะคะบางทีมาเที่ยวแต่ก็ไม่เจอนะคะ ข่าวเลยครับ
<laughs> มีคนไทยอยู่ไหมที่เนี่ย
นี่ไงโต๊ะข้างหลังเราอ่ะ
อืม
เขาก็เลยเป็น
ถ้าไทยจะใส่ ปลาร้าใส่ปลาใช่ไหม
อืม อันนี้เขาก็ใส่ปลาหยวกกล้วย
อืม ใส่ปลาไหม
ใส่ปลาเนื้อปลา
อืมแต่ไม่มีปลาร้า
ใช่ใส่ปลาใส่หยวกกล้วยใส่หอมแดง แล้วก็เครื่องปรุง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอซองก็ได้นะ
เออขนมจีนเป็นก้อนน่ะ เอาเดี๋ยว มัวเลยเจ้าเชี่ยน่ะปะฮะ <laughs>
<laughs> อะไรนะ
ไม่มีใครนั่งกินด้วยเลย
<laughs>
<laughs> อืม มาเตอร์กลอยมาแล้ว
โอเค แล้วก็ไปแต่งภาพสี โอเคครับหนึ่ง
สาวและสวยมากเลยนะ
หนึ่งสองสาม นิดหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
จ้า
นะ
อะไรนะก็ร้อยก็ แล้วก็เจ้าสาว เตี้ยเต้าแม่ เกี่ยวมาเตอร์ที่แบบ เกี่ยวของงานมาแต่ง
อะไรนะอะไรนะ
เกี่ยวของงานมาแต่ง อร่อย มาเล่นเกี่ยวเลย
อ่า
ก็นะคะณตอนนี้นะคะ เราก็มางานแต่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาหารอร่อยนะพี่นัทถูกใจมากกินหมดถ้วยเลยค่ะ
ขนมจีน
ขนมจีน
น้ำยา
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยให้ข้าวมีขันนะ
ฮึบ
ไม่เป็นไรโยม
ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยนะคะ พี่นัทกินไปเยอะมาก แล้วก็เขามีไอติมมีขนมวุ้นนะคะ ที่เขาทำไว้นะคะ ก็อาหารอร่อยเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือแบบดูดีเลยนะคะ เราได้ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้อยนะคะ เนื่องจากว่า คนเยอะนะคะแบบ
เยอะ
ต้องถ่ายรูปแบบเราต้องทำเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเขารอใช่
พื้นที่แคบด้วย
คนเขาก็รอกันอยู่นะคะ เราก็ต้องรีบเข้ารีบออกอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีช่วงที่ถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้มั่งถ่ายคลิปได้มั่งนิดๆหน่อยๆแต่ก็คือสวยนะคะ ในชุด ที่เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้คือเจ้าสาวเลือกเองนะสีเหลืองอะ
ก็ชุดสวย
สวยใช่
คือพี่ไม่เคยเห็นไงงานแต่งแบบ อย่างเงี้ย
แต่เสียดายตรงที่ชุดที่จริงชุดสีแดงก็เหมาะกับเขามากนะตอนที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนชุดอ่ะก็เหมาะกับเขาดีนะสวย แต่ชุดสีเหลืองก็คือเหมาะกับงานก็มากๆเลยนะคะ perfect เลยสวยมากนะคะ ก็คือดีเนาะพี่นัทก็ไม่เคยเห็น แบบนี้มาก่อนใช่ไหมพี่นัทตื่นเต้นมากเห็นยิ้มตลอดเวลาเลยตื่นเต้นมาก ยิ้มมองโน่นมองนี่ยิ้มตลอดเวลา อย่างแรกที่พี่นัทสังเกตเห็นว่าอะไรนะ ทำไมคนพม่าตัวเล็กกันจัง <laughs> เขาตัวเล็กๆกัน
มีส่วนตัวเล็กแล้วก็ แต่แต่งตัวสวยไงมันจะเป็น
อัธยาศัยดีหมดเลยนะก็คุย
แต่งตัวสวย
ใช่บางคนเขาไม่ได้รู้จักเรา
ที่ชอบแต่งตัวนะที่เห็นแต่งตัวแต่ละคนก็แบบคือเห็นแล้วมันเป็น
ใช่
รากเหง้าดีอะเป็นวัฒนธรรมที่แบบ คือแม้จะมาอยู่ต่างถิ่น
ใช่ เขาก็ยังแต่งตัวแบบนี้
เมืองไกลก็ยังรักษาขนบธรรมเนียม
ใช
แบ่บเดิมๆอยู่อะดูแล้วมันสวยแล้วก็งดงาม
เสียดายตรงที่แบบน้องแนนแบบ ตัดชุดไม่ทันนะคะเขาบอกแบบช้าไปแล้วน้องแนนก็แบบไม่มีเวลาคือถ้าเราจะซื้อชุดแบบนั้นก็คือต้องมาที่มหาชัยเท่านั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันไม่ทันจริงๆอะค่ะ เนาะเสียดายนะ
มันต้องมาตัดที่นี่
ใช่มันต้องตัดเอานะคะก็ เวลาตัดก็ต้องใช้เวลาแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยมันไม่ทันอยู่แล้วนะคะน้องแนนก็เลยไม่ได้ตัดชุดที่จริงคืออยากให้พี่นัทใส่ชุดแบบบ้านหนูด้วยนะคะ เสียดายมากเลยแต่ก็อย่างน้อยก็เราก็มานะคะจากชลบุรีมาที่นี่ก็ไกลเหมือนกันเนาะ ขับรถ3 ชั่วโมงกว่านะพ่อเนาะ จากชลบุรีมาที่นี่3 ชั่วโมงกว่าไหม
3 ชั่วโมง
ก็ไกลอยู่นะคะแต่เราก็แบบมานะคะเป็นเพื่อนที่น้องแนนรู้จักมานานนะคะก็ตอนที่เราออกมาจากงานนะคะตอนที่ถ่ายรูปกับเจ้าสาวเสร็จเขาก็มีของชำร่วยให้ด้วย
รถติดด้วย
อันนี้ก็จะเป็น ถ้วยกับลูกอม2 เม็ดมันเป็นจานข้าวนะคะกับลูกอมนะคะของชำร่วยของเขา
ก็มีความหมายอะไรป่ะ
ก็คือแบบ ก็เหมือนคนไทยมีของชำร่วยให้ไหม
มี
ความหมายก็เหมือนกันนั่นแหละหนูคิดว่านะ
ทำไมต้องมีลูกอมสัก2 เม็ดแล้วก็
อ๋อ
ลูกอมหมายถึงอะไรจานหมายถึงอะไร
มันไม่มีความหมายขนาดนั้นหรอก
อืม
เขาก็น่าจะได้ธรรมเนียมแบบคนที่นี่เหมือนกันแหละคือคนมางานเราอะไรเงี้ยเราก็มีแบบสิ่งตอบแทนอะไรประมาณนั้นไง
อืม
ก็ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับมาชลบุรีไม่ได้กลับชลบุรีพี่นัทต้องไปเรียนนะคะ เราก็เลยรีบออกมาก่อน ถ้าไม่มีเรียนก็เราจะอยู่นานกว่านี้เนาะแต่นี่พี่นัทมีเรียนเราก็เลยรีบกลับนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน แล้วก็ช่วงเช้าคือรถติดด้วยนะคะ เป็นวันที่คนเข้าไปเที่ยวคนเข้าแบบไปทำบุญยังรู้กันนะคะ คนมอญพม่าเขาชอบทำบุญกันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นวันที่เขาชอบทำบุญกัน อาจจะรถติดนะคะ หรืออาจจะยังก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้ยังเช้าๆอยู่เนาะ
เรื่องเช่าห้องเช่าเล็กๆแต่จัดงานแต่งได้
ใช่ ได้ดีเลย แล้วก็เพื่อนร่วมห้องก็คือให้ความร่วมมือดีด้วยเนาะ
ดีแล้วก็
เขาก็แบบไม่ได้อะไรแบบให้จัดแบบหน้าห้องเขาได้เลยอย่างเงี้ย คนมอญพม่าเขาจะเป็นคนแบบนี้นะคะ
นี่คือมอญทั้งหมดเหรอมีพม่าด้วย
มีมอญด้วยมีพม่าด้วยมีทวายด้วยมีไทยด้วย ก็คือคนที่มาจากโรงงานด้วยกัน
อ๋อ อ่าอ่า
ก็คือถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าแบบคนที่เขาสนิทอ่ะ
อืม
ก็มากันคนไทยก็มาอยู่เยอะเหมือนกัน เขาถึงมีขนมจีนคนไทยด้วยเขากลัวคนไทยจะทานอาหารพม่าไม่ได้นะคะ แต่เรื่องนี้ก็ ทำอะไรพี่นัทไม่ได้ เพราะพี่นัทก็กินอาหารพม่าได้ดี พอสมควรเลย
อืม
ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้ว
แล้วอาหารเป็นไงบ้างอาหาร
ก็ อร่อย ดีเลยนะคะ ที่เลี้ยงขนมจีนคือดีเลยแหละนะคะ แต่เมื่อคืนเห็นเขาทำกันก็แบบโอ้น่าทำเนาะแต่เรามาช้าไปนิดนึงเมื่อคืนนี้ แต่สำหรับคนนี้ก็คือเรารู้จักกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่น้องแนนอายุ14-15นะคะ ก็มันไม่ใช่เพื่อนที่หมู่บ้านเดียวกัน แต่เป็นเพื่อนที่หมู่บ้านของแฟนพี่สาว เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่ที่เขาเคยมาเมืองไทยแล้วเขากลับบ้านไป แล้วน้องแนนเห็นเขาแล้วแบบปลื้มมากแล้วเขาสวยเขาเก่งแบบ เวลาเขาคุยกันเขาจะคุยกันภาษาไทยตลอดเวลา น้องแนนก็รู้สึกว่าโอ๊ยเขาเก่งอ่ะ แล้วเขาสวยเขาแต่งตัวเป็นอะไรเงี้ย แรงผลักดันที่ทำให้แต่ละอย่างหนูอยากมาก็คือแบบนี้แหละ เห็นแล้วแบบเขาสวยเขาได้แต่งตัวสวยอะไรเงี้ยน้องแนนก็อยากมาด้วยนะคะ แต่ก็คือเขาสวยจริง ๆ อายุก็เท่ากันกับน้องแนนนะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องสักปีหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบแค่นี้แหล้วเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ใช่
น้องแนนก็อยากทำคลิปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ มีโอกาสน้องแนนก็จะพามาให้พี่ๆชมกันอีกนะสำหรับคลิปนี้ก็เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ